บทที่ 40 อย่าว่าแต่นางแค่จูบผู้อื่น ต่อให้มีอะไรกันจริงๆ และจะทำอะไรได้ ไม่โทษข้าจริงหรือ เสี่ยวซึงฮวาแอบเหลือบมองเขา ยิ่งคิดก็ยิ่งประหลาดใจ นี่คือพี่เตียนต้านที่เคยข่มเหงนางในหุบเขาคนนั้นจริงหรือ จริง เสี่ยวจันถิงยิ้มพลางก้มลงแนบหน้าผากตนเองกับหน้าผากของนาง ข้าเคยพูดแล้วว่า จะอย่างไรก็ได้ทั้งนั้น ขอเพียงแค่มีชีวิตอยู่ หากข้าพบเจ้า และเจ้าถูกคนอื่นรังแก ข้าจะจับมันตอน แล้วถลกหนัง ทำให้มันไม่มีวันได้ผุดได้เกิดอีก แต่ซึงฮวาก็ยังคงเป็นซึงฮวาของข้า แต่หากข้าพบเจ้าแล้ว เจ้ายินยอมมอบกายให้ผู้อื่นเอง ข้าก็ไม่มีอะไรจะกล่าวโทษ ท่ามกลางยุคเข็น ไม่ว่าใครก็ไม่มีทางเลือกทั้งนั้น ครั้งหนึ่งในตำบลที่ห่างไกล เขาเคยเห็นผู้หญิงในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง พากันออกมาทำงานเป็นโสเภณี พวกนางมักจะดักรอทหารที่เดินทางผ่านไปมา พอรู้ว่าในกระเป๋าของพวกเขามีเบี้ยเลี้ยง อย่างน้อยก็จะได้มีรายได้เล็กๆน้อยๆ เขาไม่ชอบยุ่งเกี่ยวกับผู้หญิงเหล่านี้ แต่มีหญิงหน้าตาธรรมดาคนหนึ่งชอบมาตามตื้อเขา ซ้ำยังใช้วิธีการที่น่ารังเกียจ เขารำคาญมาก จนแทบอยากจะเตะนางให้กระเด็นไปเสียเลย ต่อไปถึงได้รู้ว่าหญิงคนนั้นไม่มีสามีแล้ว แต่ที่บ้านยังมีพ่อแม่สามีและลูกเล็กๆ หลังจากเผชิญกับภัยพิบัติและสงครามติดต่อกัน นางก็ไม่มีปัญญาจะเลี้ยงครอบครัว ผู้คนในหมู่บ้านนั้นต่างก็เอาตัวเองไม่รอด ยังไม่มีอารมณ์จะสงสารผู้อื่น ตอนนั้นเขาจึงพูดไม่ออก สุดท้ายก็แบ่งเงินทองและเสบียงที่มีให้หญิงคนนั้นไปไม่น้อย เสี่ยวจันถิงกอดภรรยาที่เคยสูญเสียไปแล้วกลับคืนเอาไว้แนบอก แล้วก้มลงจูบแก้มนางอย่างทนุถนอม ก่อนจะกล่าวเสียงอ่อนโยน มีแต่เจ้าที่ควรเป็นฝ่ายรังเกียจข้า ไม่ใช่ข้าเป็นฝ่ายรังเกียจเจ้า ข้ารู้ว่าหลัวชิงอี้คนนั้นเคยช่วยเหลือเจ้าไม่น้อย ข้าขอเพียงแค่เจ้าไม่เคยทอดทิ้งข้าไปแต่งงานกับเขา ข้าก็ดีใจมากแล้ว อย่าว่าแต่เจ้าเคยจูบเท่านั้น ต่อให้เจ้าเคยมอบกายให้เขา ข้าในตอนนี้ก็ไม่มีสิทธิ์โกรธแค้นเจ้า คำพูดของเสี่ยวจันถิงทำให้เสี่ยวซิงฮวาซาบซึ้งใจอย่างบอกไม่ถูก นางคิดไม่ถึงเลยว่าหลังจากผ่านไป15 ปี พี่เถียนต้านของนางจะกล่าวคำพูดเช่นนี้ออกมา นางอยากจะแปลงร่างเป็นน้ำแทรกซึมเข้าไปในอกของเขา อยากจะกลับไปเป็นเสี่ยวซิงฮวาตอนอายุ 13-14 ปี ซิงฮวาคนที่เขาคอยประคองเอาไว้ในมืออย่างทนุถนอม คนที่สามารถออดอ้อนเขาได้เหมือนเด็กๆ นางรู้สึกอัดแน่นในลำคอ แต่ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดี ยามนี้นางได้แต่ยกมือขึ้นโอบรอบอกกว้าง แล้วเสียดสีร่างของตนเองกับแผงอกของเขา ทั้งที่เคยบ่นว่าไม่ชอบ แต่ยามนี้นางกลับคาดหวังให้เขาทำอะไรบางอย่าง เหมือนสมัยเป็นเด็กหนุ่มที่เขาเคยใช้กำลังข่มเหงนางจนร้องไห้ เสี่ยวจันถิงกอดร่างที่ดิ้นไปดิ้นมาในอ้อมอกเอาไว้ เขาแทบจะควบคุมตนเองไม่ได้อีก เสียงแหบพร่าแฝงด้วยความปรารถนา เมื่อก่อนเจ้ามักจะหาเรื่องข้า เดี๋ยวก็ว่าว่าข้าแอบมองอาซอชุนที่อยู่ข้างบ้าน ที่สามีตายไปแล้ว เดี๋ยวก็รังเกียจว่าข้าให้เมียเฉินซานหยิบยืมเมล็ดพันธุ์ล้วนแต่เป็นเรื่องที่ไม่มีมูลทั้งนั้น แต่เจ้าก็พูดเสียราวกับเป็นเรื่องจริง ซ้ำยังร้องห่มร้องไห้ให้ข้าดู เจ้าไม่รู้หรอกว่า ในหมู่บ้านมีผู้ชายมากแค่ไหนที่คอยแอบมองเจ้า มือใหญ่หยาบกร้านของเขาลูบเอวคอดของนางเบาๆ ทั้งๆที่มีลูกมาแล้ว3 คน ซ้ำยังต้องทำงานหนักมาหลายปี แต่เอวของนางก็ไม่หนาขึ้นสักนิด มันยังคงคอดกิ่วราวกับจะโอบรอบได้ด้วยแขนเพียงข้างเดียว ผิวบนร่างก็เปล่งปลั่งเรียบรื่น เพียงได้สัมผัสก็ไม่อาจตัดใจได้ เจ้ารู้ไหมว่าคนในหมู่บ้านพูดถึงเจ้าว่าอย่างไร เขาลูบผิวนางพลางกล่าวเสียงดุดัน แต่นางกลับไม่กลัวสักนิด ต่อให้เขาอารมณ์เสียแค่ไหน ขอเพียงสัมผัสร่างของเขา เขาก็จะยอมลงให้นางทันที ดังนั้นเซียวซึงฮวาจึงยิ่งถูร่างของตนเองกับร่างของเขา ปากก็จงใจถามว่า พูดถึงข้าว่าอย่างไรหรือ เสี่ยวเจินถิงอุ้มหญิงสาวที่เห็นได้ชัดว่า จงใจหาเรื่องขึ้นมาแล้ว สาวเท้ายาวๆไปที่เตียง เขาโยนร่างนางบนเตียง ก่อนจะโถมตามลงไป จากนั้นก็กัดฟันกระซิบตรงข้างหูว่า บอกว่าใบหน้าอย่างเจ้า รูปร่างอย่างเจ้าล้วนไม่ใช่คนยากจน ที่อาศัยอยู่ในภูเขาอย่างข้าจะคู่ควร ไม่ช้าก็เร็วเจ้าต้องจากไปแน่ แล้วก็บอกว่าข้าวาสนาดีที่ได้มีภรรยาเช่นนี้ นอนกลางคืนไม่รู้จะมีความสุขสักเพียงไหน ตอนนั้นเขารำคาญมากที่ผู้อื่นชอบเอาซึงฮวาของเขามาซุบซิบนินทา แต่ในใจก็ตระหนักดีว่าเรือนร่างของซึงฮวานั้นเพียงสัมผัสก็เหมือนได้ริมรสผลไม้เซียนบนสวรรค์นับเป็นวาสนาอันใหญ่หลวงนัก จนกระทั่งตกเย็นเสี่ยวซึงฮวาจึงได้ตื่น ตอนที่ตื่นขึ้นมาเสี่ยวจันทิงก็ไม่อยู่ข้างกายแล้ว เหลือเพียงเหล่าสาวใช้ที่คอยเฝ้าอยู่ด้านข้างเท่านั้น เมื่อเห็นนางตื่นพวกนางก็รีบตรงเข้ามาปรนนิบัติพลางรายงานให้รู้ว่าโหเย่มีธุระไปที่ค่ายทหาร เมื่อนึกถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อตอนกลางวันเซียวซึงฮวาก็อารมณ์ไม่ดีนัก นางใช้กำปั้นทุบหมอนติดๆกันหลายครั้งพลางกล่าวเสียงแข็ง ไปที่ห้องครัว เทน้ำแกงตะภาพทิ้งเสียให้หมด ตัวที่ยังไม่ตุ๋นก็ปล่อยมันลงทะเลสาบไปซะ เททิ้ง ซีซุนประหลาดใจ แต่ก็ไม่กล้าพูดอะไร เจ้าค่ะ บ่าวจะแจ้งให้ทางห้องครัว จัดการกับตะภาพ และน้ำแกงตะภาพตามที่ฮูหยินสั่ง เซียวซึงฮวาสั่งเสร็จแล้วค่อยอารมณ์ดีขึ้น นึกถึงเซียวจันถิงขึ้นมา นางก็ยังแค้นใจอยู่บ้าง คนผู้นี้ปากหวาน พูดอะไรก็เอาอกเอาใจนางจนเคลิบเคลิ้ม สุดท้ายก็ลืมทุกสิ่งทุกอย่างจนเผลอ เสียสีร่างกายกับเขาจนได้ คราวนี้เขาคงได้ระบายไฟราคะ ที่เก็บกดมา15 ปีจนหมดแล้วสินะ แต่นางกลับต้องเหนื่อยจนมือไม้เท้าอ่อนแรง แม้กระทั่งแรงจะยกสะโพกขึ้นก็ยังไม่มี วันพรุ่งนี้จะเข้าวัง ไปเข้าเฝ้าไทเฮาได้อย่างไร กำลังโมโหอยู่สะใภ้กับบุตรสาวก็มาถึงพวกนางได้ข่าวว่าหลังจากท่านพ่อกลับมาก็เก็บตัวอยู่ในห้องถึง 2-3 ชั่วยามเต็มก่อนจะออกไปใหม่ส่วนท่านแม่นอนหลับมาจนถึงตอนนี้พวกนางก็อดเป็นห่วงไม่ได้ก็เลยพากันมาดูใครจะรู้ว่าพอก้าวเข้ามาก็เห็นท่านแม่มีใบหน้าแดงแปล่งปลั่งตารูปผลซิ่งเบิกกว้างเหมือนกำลังโมโหเพียงแต่สีหน้าออกจะแดงเกินไปหน่อยก็เท่านั้นเพยเหิงเอ่ยขึ้นด้วยความเป็นกังวลท่านแม่ไม่สบายหรือทำไมหน้าแดงเช่นนี้เล่า นางสังหรณ์ใจอยู่แล้วว่าต้องมีอะไรบางอย่างผิดปกติแน่แต่อาซอทั้งสองกลับบอกว่าไม่มีอะไรซ้ำพอเอ่ยปากถามพวกนางก็ไม่ยอมพูดเสี่ยวซึงฮวาป่วยเสียที่ไหนนางกำลังทั้งอายทั้งโกรธพอนึกถึงเรื่องที่เสี่ยวจันถิงข่มเหงนางมาตลอด2ชั่วยามต่างหาก พอนึกถึงภาพน่าอายเหล่านั้นนางก็อยากจะฉีกเขาเป็นชิ้นๆบัดนี้บุตรสาวเอ่ยถามขึ้นมานางก็แทบไม่มีหน้าออกไปพบผู้คนฉันยังเป็นบุตรสาวที่ยังไม่ได้ออกเรือนจะปล่อยให้รู้เรื่องแบบนี้ได้อย่างไรด้วยเหตุนี้นางจึงกระแอมเบาๆแล้วรีบเปลี่ยนเรื่อง เพยเหิงเด็กดีมีเรื่องหนึ่งที่แม่ต้องพูดกับเจ้าอย่างน้อยเจ้าจะได้เตรียมใจไว้ ท่านแม่เรื่องอะไรหรือเจ้าคะ เสี่ยวซึงฮวาส่งสัญญาณให้สะใภ้ทั้งสองกับเพยเหิงนั่งลงนางถอดใจคำหนึ่งพลางพิจารณามองบุตรสาวของตนเองอย่างละเอียด เดิมเพยเหิงก็มีหน้าตาดีอยู่แล้วบัดนี้มาอยู่ในจวนใหญ่มีอาหารดีๆบำรุงร่างกายซ้ำยังมีมามาคอยอบรมมารยาทนางจึงดูเหมือนกับเทพธิดาที่ลงมาจากสวรรค์ไม่มีผิดนางมีรูปร่างอรชรอ่อนแอนเวลาก้าวเดินเอวคอดกิ่วจะขยับน้อยๆแล้วกับกิ่งหลิวต้องลมในฤดูร้อนไม่ว่าสวมเสื้อผ้าแบบไหนก็ดูดีไปเสียหมดส่วนใบหน้าก็งดงามขาวสะอาดคิ้วเรียวเหมือนใบหลิวและดวงตารูปผลซิ่งถอดแบบมาจากนางไม่มีผิด ริมฝีปากสีแดงระเรื่อราวกับผลอิงเถาสุกบนโลกนี้มีสตรีมากมายแต่ละคนต่างก็งดงามในแบบของตนเองแต่แบบเพ่ยเหิงนี้มีบุรุษคนไหนไม่ชอบบ้างไม่แปลกเลยที่แม้แต่ตอนยากจนที่สุดก็ยังมีคุณชายตระกูลฮั่วยินดีจะแต่งงานด้วยยิ่งมีบิดาสูงศักดิ์เช่นนี้แม้กระทั่งคนอย่างหานหยางอ๋องก็ยังถูกดึงดูดมาได้เมื่อก่อนแม้นางจะรักเพ่ยเหิงแต่ก็ไม่กล้าให้ออกไปไหนตามใจชอบเพราะกลัวว่าตนเองจะปกป้องลูกไม่ได้เด็กผู้หญิงมีหน้าตาสะสวยย่อมเป็นเรื่องน่ายินดีแต่หากถือกำเนิดในครอบครัวยากจนก็ใช่ว่าจะเป็นเรื่องดีเสมอไป บัดนี้ได้พบบิดาที่ฐานะสูงส่งเดิมคิดว่าไม่ต้องเป็นห่วงอะไรอีกแล้วแต่กลับมีเรื่องวุ่นวายตามมาเสียนี่ ท่านแม่มีอะไรก็พูดมาเถอะเจ้าค่ะเพยเหิงถูกมารดาจ้องเช่นนี้ก็รู้สึกสังหรณ์ไม่ดีนัก นางนึกถึงคุณชายตระกูลฮั่วขึ้นมา หรือว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลง ไม่ผิดจากที่คาด มารดาของนางถอนใจก่อนจะกล่าวว่า เจ้ายังจำได้หรือไม่ ตอนพวกเราตามท่านพ่อของเจ้าเข้าเมืองหลวง ระหว่างทางได้พบกับหานหยางอ๋อง จำได้เจ้าค่ะ หัวใจของเพ่ยเหิงกระตุกวูบ เจ้าคิดว่าหานหยางอ๋องเป็นอย่างไร เสี่ยวซิงหัวถามอย่างเชิง เป็นอย่างไร เพ่ยเหิงทั้งงุนงงทั้งไม่สบายใจ จะเป็นอย่างไรไปได้ เขาเป็นคนดีมาก เสี่ยวสิงหัวถอนใจคำหนึ่ง เพ่ยเหิงยิ่งตื่นตระหนก นางพยายามจับสังเกตสีหน้าของมารดา อย่างระมัดระวัง ท่านแม่ หานหยางอ๋องผู้นั้นไม่เลว แต่เกี่ยวอะไรกับข้าด้วย ถึงตอนนี้พี่สะใภ้ทั้งสองก็พอจะคาดเดาได้แล้ว ดูท่าหานหยางอ๋องผู้นั้น คงจะต้องใจน้องสามีที่แสนจะงดงามของพวกนาง จนคิดจะแต่งเป็นพระชายาสินะ ทั้งสองสบตากันด้วยความกังวล หลังจากมาอยู่ที่เจินเจิ้นโกโห พวกนางก็ได้ยินมา เราเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นในเมืองหลวงให้ฟังมากมาย จึงพอเข้าใจหลักเหตุผลข้อหนึ่ง นั่นคือการแต่งงานกับราชนิกูล ใช่ว่าจะเป็นเรื่องดี ฟังจากที่ท่านพ่อของเจ้าเล่า เกรงว่าไทเฮาคงคิดจะรับเจ้าไปเป็นลูกสะใภ้ เสี่ยวซึงฮาวากล่าวอย่างตรงไปตรงมา ท่านแม่ เพยเหิงเบิกตากว้างอย่างไม่อยากเชื่อ เป็นไปได้อย่างไร ข้ากับหานหยางอ๋อง เคยพบกันแค่ครั้งเดียวเท่านั้น เขา นางลุกพรวดขึ้นด้วยความร้อนใจ ทันใดนั้นก็นึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ ใช่แล้ว ตอนนั้นข้าพลัดหลง เขาเป็นคนส่งข้ากลับไป หรือจะมีเจตนาแอบแฝง ก็ไม่ใช่เสียทั้งหมด ตามความเห็นของเซียวซึงฮวา เรื่องนี้เกิดขึ้นได้เพราะหานหยางอ๋องเต็มใจแต่ง ส่วนไทเฮาก็พอใจ ดังนั้นต้องมีส่วนที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ระหว่างทางในครั้งนั้นไม่มากก็น้อย เพยเหิงนิ่งงันไปครู่หนึ่ง ทันใดนั้นสีหน้าของนางก็ปรากฏแววตาเสียใจแกมคับแค้น ตอนนั้นท่านพ่อดุข้ายังน้อยใจ คิดไม่ถึงเลยว่าท่านพ่อจะพูดไม่ผิด ข้าเป็นคนทำให้เกิดเรื่องนั้นขึ้นมาเอง จริงๆเซียวซึงฮอพูดเรื่องนี้ขึ้นมาก็เพราะต้องการเตือนบุตรสาว พอได้เห็นนางเสียใจเช่นนี้ ก็ไม่อาจทนดูได้ เจ้าก็อย่าเสียใจไป ท่านพ่อของเจ้าต้องคิดหาวิธีปฏิเสธการแต่งงานครั้งนี้ได้แน่ หากบิดาเช่นเขาไม่สามารถปกป้องได้แม้แต่บุตรสาวของตนเอง จะมีเขาไปเพื่ออะไร เพยเหิงก้มหน้าลงด้วยความรู้สึกผิด ท่านแม่ ท่านกับอาซอทักข้า เห็นข้าอายุยังน้อย ก็เลยไม่บอกข้า แต่ข้ารู้ดีว่าครั้งก่อน ท่านพ่อปฏิเสธการแต่งงานกับองค์หญิงเปาอีทำให้ฝ่าบาทไม่พอพระทัยมาก โชคดีที่ไทเฮาทรงช่วยเกลี้ยกล่อม เรื่องนี้ถึงได้ยุติลง หากครั้งนี้พวกเราล่วงเกินเบื้องสูง เพราะเรื่องของข้า เกรงว่าคงไม่ใช่แค่ฝ่าบาท แม้แต่ไทเฮาก็คงไม่พอพระทัยท่านพ่อไปด้วย หากเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น มีกลายเป็นว่าข้าทำให้ท่านพ่อต้องเดือดร้อน และทำให้อนาคตของพี่ๆต้องพอได้รับผลกระทบไปด้วยหรอกหรือเจ้าคะ เซียวสิงฮวาคิดไม่ถึงเลยว่าบุตรสาวที่อายุยังน้อย จะเข้าใจสถานการณ์ที่เช่นนี้ แต่นางก็ไม่ได้กล่าวว่า พูดจาเหลวไหลอะไรกัน เจ้าคิดว่าตำแหน่งแม่ทัพใหญ่ของบิดาเจ้า เป็นตำแหน่งลอยๆอย่างนั้นหรือ แม่บอกเรื่องนี้ให้เจ้ารู้ ก็เพราะอยากรู้ว่าเจ้ามีใจให้หานหยางอ๋องหรือไม่ หากไม่มีท่านพ่อของเจ้าจะได้ปฏิเสธเสียให้เด็ดขาด เพยเหิงก้มหน้าเม้มปากเงียบ เสี่ยวซึงหัวไม่มีทางเลือก จึงหันไปกล่าวกับเซี่ยวเหมย จะพานางกลับไปที่ห้อง แล้วช่วยเลือกเสื้อผ้าที่ดูดีให้สักชุด พรุ่งนี้จะได้เข้าวัง เซี่ยวเหมยรับคำ เจ้าค่ะท่านแม่ เห็นเซี่ยวเหมยกับเพ่ยเหิงออกไปแล้ว เมืองเฉียวเอ๋อค่อยขมวดคิ้ว พลางถามว่า ท่านแม่หมายความว่าอย่างไรกันแน่ นางย่อมรู้ดีว่างานเลี้ยงในวันพรุ่งนี้ มีเจตนาแอบแฝง หานหยางอ่องชอบน้องสามีของนาง หากไม่ยอมแต่งด้วย ผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรก็สุดคาดเดา ด้วยตำแหน่งของท่านพ่อ มีคนไม่รู้มากมายแค่ไหนคอยจับตามอง หากเกิดอะไรขึ้น ย่อมก่อให้เกิดผลกระทบเป็นวงกว้าง เฮ้ย เรื่องมาถึงขั้นนี้จะหมายความว่าอย่างไรได้อีก สรุปแล้วพรุ่งนี้เข้าวัง ใครถามอะไรพวกเจ้าก็ไม่รู้เรื่องทั้งนั้น ถามอีกก็ไม่รู้อีก หากพูดเรื่องแต่งงานขึ้นมา ก็บอกว่าเพ่ยเหิงยังอายุน้อย มีคนที่ชอบอยู่แล้ว แถมยังเติบโตขึ้นท่ามกลางหมู่ชาวบ้าน ไม่เหมาะสมกับตำแหน่งพระชายาสักนิด ก็คงมีแต่ต้องทำเช่นนี้ จริงๆแล้วเรื่องนี้แม่คิดเอาไว้แล้ว หากปฏิเสธการแต่งงานไม่ได้ อย่างมากก็เรียกตัวเจ้าหนูตระกูลหัวนั่น มาเมืองหลวงและจัดการให้พวกเขาแต่งงานกันซะ เรียกว่าทำการประหารก่อนค่อยกราบทูลเสียเลย หากต่อไปหัวซื่อหมิงนั่นไม่เอาไหน ก็แค่ให้เลิกลา หลังจากเกิดภัยสงครามติดต่อกันมานานปี ผู้คนสมัยนี้ก็ไม่ค่อยให้ความสำคัญกับพรหมจรรย์ของสตรีสักเท่าไหร่ เลิกกับหัวซื่อหมิงแล้ว คอยแสวงหาบุรุษที่ดีคนใหม่ อย่างน้อยก็ดีกว่าเข้าไปยุ่งกับวังวนปัญหาของราชวงศ์เป็นร้อยเท่า วิธีนี้ก็ไม่เลวเหมือนกันเจ้าค่ะ เมืองเฉียวเอ๋อนิ่งคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพึมพำออกมา ฝ่ายเพ่ยเหิง หลังจากกลับไปที่ห้อง นางก็ให้พี่สะใภ้ช่วยเลือกเสื้อผ้าและเครื่องประดับที่จะสวมเข้าวังในวันพรุ่งนี้ให้ซิลเหมยช่วยนางเลือกเครื่องประดับอยู่เงียบๆ แต่เพ่ยเหิงกลับดูจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวสักเท่าไหร่ นางนิ่งคิดอยู่ครู่หนึ่งก็เอ่ยถามซิ่วเหมยว่า อาซอข้าไม่อยากให้ท่านพ่อลำบากใจเพราะเรื่องของข้า แต่มีวิธีไหนที่จะทำให้ท่านพ่อไม่ต้องปวดหัวกับเรื่องของข้าบ้างเล่า ซิ่วเหมยมองดูคิ้วที่ขมวดนั่นของนางก็อดสงสารไม่ได้ เจ้าจะกังวลไปทำไม มีท่านพ่อกับท่านแม่ มีพี่ชายมีอาซออยู่ ในเมื่อเจ้าไม่อยากแต่ง พวกเราก็ต้องช่วยกันคิดหาวิธี เจ้าสบายใจได้ อยู่ดีๆจะกังวลไปทำไมกัน เพยเหิงรู้สึกผิดมาก ข้าเป็นคนก่อเรื่องยุ่งยากนี้ขึ้น หากหานหยางอ๋องไม่เคยพบข้า เรื่องแบบนี้ก็คงไม่เกิดขึ้น ซิวเหมยไม่กล้าพูดอะไรได้แต่กล่าวปลอบใจ เจ้าคิดมากเกินไปแล้วคิดดูสิหานหยางอ๋องผู้นั้นมีรูปร่างหน้าตาอย่างไรมีฐานะอย่างไรย่อมเป็นไปไม่ได้ที่จะคิดแต่งงานกับสตรีคนไหนเพียงเพราะเคยเห็นหน้ากันแค่ครั้งเดียวที่เขาคิดจะแต่งก็เพราะเห็นแก่ตำแหน่งของท่านพ่อมากกว่า ดังนั้นต่อให้วันนั้นเจ้าไม่วิ่งออกไปให้หันหยางอ๋องเห็นหรือต่อให้เจ้ามีรูปโฉมธรรมดาเขาก็จะไม่ยอมแต่งอย่างนั้นหรือข้าว่าไม่ เพยเหิงฟังแล้วก็รู้สึกว่าคำพูดของพี่สะใภ้มีเหตุผลแต่พอนึกถึงบิดามารดาขึ้นมาก็อดคิดไม่ได้ว่าตนเองเป็นคนก่อปัญหาให้บิดามารดาคืนนั้นนางนอนอยู่บนเตียงแต่ทำอย่างไรก็นอนไม่หลับหลังจากพลิกไปพลิกมาอยู่ครู่ใหญ่นางก็ลุกขึ้นหยิบผ้าเช็ดหน้าผืนหนึ่งออกมาจากหัวเตียงในนั้นมีหยกชิ้นหนึ่งซึ่งฮัวซื่อหมิงเป็นคนมอบให้เมื่อนึกถึงคนที่มอบหยกให้นางก็อดเศร้าใจไม่ได้ จากกันมาเกือบ2 เดือนไม่รู้ว่าตอนนี้เขาจะเป็นอย่างไรบ้างเคยคิดถึงนางบ้างหรือไม่ อาหกยังเดินทางมาหาท่านแม่ที่เมืองหลวงแต่เขากลับไม่มีข่าวอะไรเลยหรือว่าเขาไม่สนใจนางอีกแล้ว คิดอยู่เช่นนี้จนกระทั่งรุ่งสางจึงได้ผล็อยหลับไปพอลืมตาขึ้นอีกครั้งก็เป็นเวลาต้องลุกจากที่นอนไทเฮาทรงเรียกแต่เซียวซึงฮาวากับเพ่ยเหิงไปเข้าเฝ้าไม่ได้เรียกสะใภ้ทั้งสองพวกเขาจึงเตรียมรถมาแค่คันเดียวเซียวซึงฮวาแต่งกายเสร็จเรียบร้อยก็เตรียมนำเพ่ยเหิงเข้าวังเสี่ยวจันถิงไปประชุมแต่เช้าแต่ยังไม่กลับมาแต่เขาก็ให้คนนำข่าวมาส่งให้เสี่ยวซึงฮวาแล้วกำชับนางอีกรอบหนึ่งเข้าวังครั้งนี้ความรู้สึกของเสี่ยวซึงฮวาแตกต่างจากครั้งก่อนมากนางไม่มีอะไรต้องกังวลอีกดังนั้นจึงนำตัวบุตรสาวเข้าวังไปอย่างสง่าผ่าเผยพวกนางเปลี่ยนจากนั่งรถม้าไปนั่งเกี้ยวเดินผ่านระเบียงทางเดินไปเรื่อยๆ ในที่สุดก็ไปถึงตำหนักของไทเฮาเพิ่งก้าวเข้าไปก็พบว่าท่านหญิงหนิงเซียนกำลังนั่งพูดคุยเป็นเพื่อนไทเฮาอยู่ไทเฮาเห็นเซียวซิงฮวามาถึงก็รีบอนุญาตให้พวกนางสองแม่ลูกนั่งลงแต่เพ่ยเหิงกลับยืนยันที่จะยืนไทเฮามองเพ่ยเหิงด้วยความเมตตาพลางกล่าวอย่างยิ้มแย้มว่า ช่างเป็นเด็กดีที่รู้มารยาทจริงๆ เซียวซิงฮวาเห็นเช่นนี้ก็อดหวาดระแวงไม่ได้ในใจคิดว่าไทเฮาทรงเห็นบุตรสาวของนางเป็นสะใภ้ไปแล้วอย่างนั้นหรือดังนั้นนางจึงยิ้มและจงใจกล่าวว่า รู้มารยาทอะไรกันเพคะนางเป็นเด็กหัวรั้นตั้งแต่เด็กก็อยู่กับหม่อมฉันที่บ้านนอกไม่เคยได้เรียนหนังสือมาก่อนอย่าทรงเห็นว่าแต่งตัวดีๆก็ดูเหมือนบุตรสาวตระกูลใหญ่ จริงๆแล้วนี่เป็นเพียงเปลือกนอกเนื้อในของนางยังคงเป็นเด็กบ้านนอกคนเดิมอยู่นั่นเองพูดไปหัวใจก็หลั่งเลือดบุตรสาวคนดีของข้า ซึ่งฮาวาพูดแบบนี้ข้าไม่ชอบเลยเฮยเหิงของเราแค่ดูก็รู้ว่าเป็นเด็กดีจะพูดแบบนี้ไม่ได้เด็ดขาดท่านหญิงหนิงเซียนที่นั่งอยู่ด้านข้างปิดปากหัวเราะพลางกล่าวว่า 2-3 วันนี้เสด็จป้ามักจะตรัสกับข้าบ่อยๆว่าบุตรสาวของเจิ้นโกโหมีรูปร่างหน้าตาสะสวยอยากให้นางมาอยู่เป็นเพื่อนจะได้มองทุกวันระหว่างที่พูดนางก็หันไปมองเพ่ยเหิงหากเพ่ยเหิงเต็มใจอยู่พูดคุยเป็นเพื่อนเสด็จป้าในวังสักหลายๆวันก็จะได้อยู่เป็นเพื่อนข้าด้วยไทเฮาฟังแล้วก็เห็นด้วยทันทีพระนางหันไปมองท่านหญิงหนิงเซียนด้วยสายตาชื่นชม ก็ใช่นะสิหนิงเซียนกับเพ่ยเหิงอายุไล่เลี่ยกันต้องพูดคุยกันถูกคอแน่ เซียวซึงฮอได้ยินว่าท่านหญิงหนิงเซียนพูดเช่นนี้ก็อยากตรงเข้าไปฉีกปากของอีกฝ่ายนัก คิดว่าอะไรกันตนเองเป็นหลานของไทเฮามาอยู่เป็นเพื่อนไทเฮาในวังยอมสมเหตุสมผลแต่อยู่ดีๆกลับหาเรื่องยุแยงให้บุตรสาวของนางเข้ามาอยู่ในวังด้วยจะเข้ามาอยู่ในฐานะอะไร นางยิ้มแต่น้ำเสียงที่พูดกลับราบเรียบ ข้าได้ยินว่าจันถิงเล่าว่าป่อแย่องมีนิสัยตรงไปตรงมามีความเมตตาชำในจิตใจกว้างขวางคิดไม่ถึงเลยว่าบุตรสาวก็จะมีสายตากว้างไกลไม่ต่างกันเพียงแต่บุตรสาวของข้าถือกำเนิดในครอบครัวชาวบ้านธรรมดารู้แต่เพียงว่าลูกผู้หญิงสมควรเรียนหนังสือปักดอกไม้อยู่แต่ในบ้านเคยออกไปพบหน้าผู้คนเสียที่ไหนยิ่งไม่ต้องพูดถึงเรื่องเข้าวังมาช่วยต้อนรับแขกเหมือนอย่างท่านหญิงหนิงเซียนนางทำไม่เป็นหรอก สิ้นเสียงของนางรอยยิ้มของท่านหญิงหนิงเซียนก็แข็งทางไปทันทีฟังเผินๆเหมือนอีกฝ่ายจะพูดว่าเพ่ยเหิงกำเนิดในครอบครัวชาวบ้านธรรมดาไม่อาจออกมาพบหน้าผู้คนแต่ทำไมนางถึงได้รู้สึกว่าอีกฝ่ายกำลังเหน็บแนมนางว่าเป็นสตรีทำไมถึงไม่เรียนหนังสือปักดอกไม้อยู่ในบ้านแต่กลับมานั่งเสนอหน้าต้อนรับแขกเช่นนี้โดยเฉพาะคำพูดประโยคสุดท้ายที่ว่าเรื่องเข้าวังมาช่วยต้อนรับแขกเหมือนอย่างท่านหญิงถิงเซียนนางทำไม่เป็นหรอก ยิ่งฟังก็ยิ่งขัดหูหากใครไม่รู้คิดว่านางกระทำเรื่องที่พบหน้าผู้คนไม่ได้เสียด้วยซ้ำ จู่ๆนางก็รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจขึ้นมานึกถึงว่าตนเองลำบากไม่น้อยทั้งๆที่เป็นธิดาของราชนิกูลแต่จนจากที่บิดาไม่อาจคว้าบัลลังก์มาครองยามนี้จึงได้เป็นแค่ป่อแย่อ๋องทำให้นางต้องมีฐานะต่ำต้อยกว่าองค์หญิงเปาอีซึ่งมีศักดิ์เป็นหลานแท้ๆยามนี้เข้าวังมาก็ต้องพยายามเอาอกเอาใจไทเฮา จะพูดจาอะไรก็ต้องระมัดระวังในใจย่อมขมขื่นไม่น้อยแถมยังต้องมาถูกหญิงชาวบ้านพูดจาเสียดสีเช่นนี้อีก
จบแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ หรือใครที่อยากสนับสนุนช่องนิยาย สามารถโดเนทมาได้ที่ช่องข้างล่างนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ